สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Spyderco นะครับ อีกหนึ่งตัวที่ ผมชื่นชอบนะครับ เป็น Spyderco Para สาม นะครับ Para สาม เป็นใบเรียบด้ามจะเป็น camo นะครับ รหัสรุ่นก็ ซี สอง สอง สาม จี พี ซี เอ็ม โอ นะครับ Para สาม camo ประมาณนี้นะฮะ เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมซื้อมาเพราะว่าชอบมาก ได้จับมือสองมาหลาย เอ่อ ก็ไม่ไม่หลายตัวนะครับ ก็ประมาณ สองสาม ตัว แต่รู้สึกชื่นชอบ ใน ขนาดการออกแบบระบบล็อก ต่างๆของมันนะครับ ก็เลย ซื้อเก็บไว้ หนึ่งตัวนะครับ ก็ถามว่า เนี่ยฮะความสวย ถามว่ากล้าใช้งานไหมก็คงใช้งานอยู่ครับ เบาๆนะฮะ แต่ว่า ก็คงไม่กล้าใช้งานเยอะ ตัวนี้เป็น ตัวที่ ผลิต ล็อตใหม่ๆนะครับ เหล็กจะเปลี่ยนจาก เอส สามสิบ วี นะครับ กลายเป็น ซี พี เอ็ม เอส สี่สิบห้า วี เอ็น นะฮะ ส่วนขนาดอะไรก็เท่าเดิม ด้ามจับเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ปีที่แล้วราคาอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ปีนี้ราคาพุ่งมากๆ ขึ้นไป ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ส่วนรุ่นที่ เป็นใบดำ รุ่นที่เป็นใบดำราคาก็ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดู ด้านในกัน ตัวนี้ผมซื้อมือหนึ่งมาจากร้านกิจออนไลน์ นะครับ ก็ สติกเกอร์กับ สติกเกอร์สองตัวนี้ที่อยู่ในซองนี่ไม่ใช่ตัวที่แถมมานะครับ แต่ตัวนี้เป็นของสะสมของผมเอง ส่วนที่มีมาก็จะเป็น ตัวนี้สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ คู่มือ นะครับ คู่มือ นี่ฮะ ประมาณนี้ ก็ Spyderco Para สาม นี่ฮะ ที่สุดเลยฮะ แห่งความสวย ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือผมชอบมากอะจับครั้งแรกแล้วผมชอบ ผมเลย ยินดีที่จะจ่ายตังค์ให้มันเพื่อซื้อมือหนึ่งเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ สเปคก็ใบเป็น ซี พี เอ็ม เอส สี่สิบห้า วี เอ็น นะครับ สวยๆ ใบประมาณ สาม นิ้วนะครับ มีจิปปิ้งด้านบน มีที่ กันนิ้วเวลาปิด คือเป็นสเปคอะไรที่ผมชอบมากนะครับ นี่ฮะ กันนิ้วได้ระดับหนึ่ง ระบบเปิดเป็น thumb hole นะครับ ส่วนระบบล็อกเป็น Compression Lock นะครับ จะคล้ายๆ Liner Lock แต่มันสลับมาอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่ง เวลา ปิดสามารถสะบัดลงอย่างนี้ได้เลย ปลอดภัยมากๆ แล้วเปิดเล่นได้เลย นี่นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ มันเท่ตรงระบบล็อกมานี่แหละครับ เทคโนโลยีเขานี่แบบสุดยอดนะครับ ด้ามจับก็เป็นประกับ จี สิบ นะครับ ลาย camo นี่ฮะ สวย มองเผินๆอาจจะคล้ายๆด้ามที่เขาเรียกว่าสีเอ่อสีเขียวหยกนะครับ แต่ว่าไปลงลาย camo เพิ่มมาก็สวยดีนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ น้ำหนักเบานะครับ ผมชอบมาก คลิปเหน็บก็สแตนเลสย้ายฝั่งได้ สี่ จุดนะครับ มีรูร้อยเชือกทำโฮด้านนี้ ด้านในมีเฟรมสแตนเลสด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นพารารุ่นปกตินะครับ ส่วนรุ่นเริ่มต้นที่ผมเคยมีจะเป็นรุ่น lightweight รุ่น lightweight ตัวนั้นจะเขาเรียกว่าใบมีดจะเป็นเหล็กเริ่มต้นนะครับ ส่วนด้ามจะเป็น เอฟ อาร์ เอ็น ธรรมดา แล้วก็ไม่มีเฟรมด้านในนะครับ มีแค่ระบบล็อกตรงนี้ ซึ่งตัวนั้นก็ซื้อลองมาใช้แล้วครับ เบามาก เบาจนต้องเอ่อคำหาและจับอยู่ตลอดเวลาว่ามันหายหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้น้ำหนักกำลังดีครับ ดูแข็งแรง มีพี่ท่านหนึ่งที่ผมคุยและติดต่อกันประจำ เขาบอกว่าเขาเคยใช้งานหนัก เคยใช้ใบมีดรุ่นนี้นะครับ ซี พี เอ็ม เอส สี่สิบห้า วี เอ็น แล้วทำตกนะครับ ทำตกไปครั้งหนึ่ง คือถ้าเป็นมีดรุ่นอื่นอาจจะบิ่นหรือหักนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรเลยครับ คือแบบแจ๋วมาก เนี่ย การจับถือก็เข้ามือนะครับ ผมเป็นคนมือเล็กนะครับ โดยชอบมีดไซส์ประมาณ สาม นิ้ว ถ้ามีดพับนะครับ หรือว่าจะจับอย่างนี้ก็ได้นะฮะ มีที่กดด้านบน สวยจริงฮะ คือถามว่าแพงไหมมันแพงมากเลยครับ แต่ว่าก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าที่จะซื้อ เพราะว่ามันเหมือนงานศิลปะชนิดหนึ่งครับ ดู center เขาเนี่ยทำมาตรงเป๊ะ อ๋อ ผมลืมเราบอกไปว่ารุ่นนี้ดีไซเนอร์นี่เป็นสองคนนี้เลยนะครับ พ่อลูก แล้วก็ผลิตที่ ยู เอส เอ นะครับ เนี่ย อย่างดี แล้วก็ทำออกมาค่อนข้างประทับใจนะครับ ดีไซเนอร์ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับ ส่วนพารารุ่นแรกตอนนี้ก็ยังเห็นมีขายอยู่นะครับ แต่ราคาก็พุ่งไป เจ็ดพัน กว่าแล้วนะครับ ส่วนพาราสอง เอ่อ พาราสอง ราคาตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นเริ่มต้นจะ ห้าพันแปดร้อย นะครับ เป็นด้ามสีดำธรรมดาใบ สี่สิบห้า วี เอ็น ส่วนด้ามคาโม่อย่างนี้ แล้วก็เป็นใบเงินหรือใบดำจะ หกพันสองร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย นะครับ ประมาณนี้ นี่เช็คล่าสุด รุ่นนี้ผมซื้อมาจากร้านกิจออนไลน์ไนท์นะครับ ก็ เป็นอีกรุ่นที่ผมประทับใจมากๆ และ ยอมซื้อมันมาเพื่อ สะสมนะครับ เก็บไว้ใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ พกติดตัว คุณค่าทางใจที่ คือถ้าเราเจอมีดที่เราถูกใจและชอบนะฮะ ผมแนะนำให้ซื้อไปเลยครับ ไม่ต้อง ไปเสียดายเงินนะฮะ หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ลำบากมากก็ ซื้อเก็บครั้งหนึ่งมันก็ ใช้ได้อีกนานครับ มันไม่ใช่ของอะไรที่เราซื้อมาแล้ววางไว้เฉยๆไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ ซื้อมายังไงก็มีโอกาสได้ใช้ครับ แต่จะใช้มากใช้น้อยนี่แล้วแต่บุคคลนะครับ อีกอย่างถ้าเราซื้อของที่มีแบรนด์อย่างนี้นะฮะ แบรนด์ดัง เป็นของแท้นะครับ อนาคตเราฉุกเฉินเราสามารถขายต่อเพื่อนำเงินมาใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Spyderco Para สาม นะครับ เป็นรุ่นที่ผมชื่นชอบมาก และ หามาจนได้นะครับ หามาในครอบครองจนได้ ท่านใดสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับ มือหนึ่ง ก็จะมีขายร้าน Oversea ร้านดีๆไนท์ร้านกิจออนไลน์ ร้านแดงนะครับ ประมาณนี้ร้านชื่อดัง ที่เป็นตัวแทนและนำเข้า ส่วน มือสองก็ต้องรอดูในกลุ่มเรื่อยๆครับ ว่าเขาจะปล่อยมาเท่าไหร่ แต่แบรนด์มีดแบรนด์พวกนี้ถ้าสภาพดีๆนะครับ ต่อให้เป็นมือสอง อย่างสมมติมือหนึ่งมัน ห้าพันสี่ร้อย คนขายเขาก็ ก็ขายลดลงมาจากมือหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็คงจะขายประมาณ ห้าพันสองร้อย ห้าพันหนึ่งร้อย นะฮะ ไม่เกินนี้แล้วแต่สภาพ ก็ประมาณนี้ครับ Spyderco Para สาม นะครับ รุ่นที่ผมชื่นชอบอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ